สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
ล่าสุดครับทางค่ายอีซูซุประเทศไทยได้ออกมาประกาศว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับการก้าวไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนด้วยแนวคิดโซลูชันอันหลากหลายสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนพร้อมกับเปิดตัวรถกระบะพลังงานไฟฟ้าทั้งหมด 2 รุ่นได้แก่ ISUZU D-MAX EV Concept กระบะไฟฟ้าล้วนรุ่นแรกของ Isuzu ที่มากับระยะทางการขับขี่ประมาณ 300 กิโลเมตรต่อการชาร์จพร้อมด้วย D-Max Highlander MHEV รถกระบะไฮบริด และสำหรับ ISUZU D-MAX กระบะไฟฟ้า 100% รุ่นแรกของทางค่าย Isuzu นั้นจะถูกพัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์มเดียวกับรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลโดยเวอร์ชันต้นแบบนั้นจะเป็นรุ่นตัวถัง 4 ประตูที่มากับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time โดยชุดมอเตอร์ไฟฟ้า e-Axle ที่พัฒนาขึ้นใหม่โดยจะทำงานร่วมกันทั้งด้านหน้าและด้านหลังและจะติดตั้งช่วงล่างด้านหลังใหม่ทั้งหมดซึ่งจะให้ความนุ่มนวลและความสามารถในการบรรทุกที่ยอดเยี่ยมขึ้น ซึ่งขุมพลังของ ISUZU D-MAX EV เวอร์ชันต้นแบบนั้นจะถูกติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้าที่ให้กำลังสูงสุด 40 กิโลวัตต์แรงบิดสูงสุด 108 นิวตันเมตรขณะที่ด้านหลังจะให้กำลังสูงสุด 90 กิโลวัตต์แรงบิดสูงสุด 217 นิวตันเมตรซึ่งเมื่อรวมกันทั้งระบบจะให้กำลังสูงสุด 130 กิโลวัตต์หรือประมาณ 177 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 325 นิวตันเมตรโดยสามารถทำความเร็วได้สูงสุด 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ขณะที่ชุดแบตเตอรี่ที่ถูกใส่เข้ามาในกระบะไฟฟ้าคันแรกของค่ายอีซูซุนั้นจะมีความจุอยู่ที่ 66.9 กิโลวัตต์อาวซึ่งปัจจุบันอีซูซุยังไม่มีการเปิดเผยถึงระยะทางที่แน่ชัดออกมาแต่ระบุว่าตั้งเป้าหมายให้มีระยะทางการขับขี่มากกว่า 300 กิโลเมตรต่อการชาร์จแต่ละครั้ง ขณะที่เวอร์ชันจำหน่ายจริงนั้นอาจจะมีความจุของแบตเตอรี่ที่แตกต่างออกไปจากนี้ครับ และในส่วนของกำหนดการในการวางจำหน่ายของ ISUZU D-MAX EV นั้นมีแผนจะเริ่มผลิตเพื่อส่งออกอย่างเป็นทางการในปี 2518 โดยจะถูกผลิตจากฐานการผลิตในประเทศไทยเพื่อส่งออกไปยังประเทศนอร์เวย์ขณะที่กำหนดการเปิดตัวในสหราชอาณาจักรออสเตรเลียและไทยรวมถึงภูมิภาคอื่นๆนั้นจะเป็นลำดับถัดไปจากนี้ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของตลาดและความพร้อมของสถานีชาร์จไฟด้วย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ ทางค่าย ISUZU ยังได้เผยโฉม ISUZU D-MAX Highlander MHEV ซึ่งเป็นขุมพลัง Mild Hybrid ที่ทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 1.9 DDI Blue Power และมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็ก ที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 48 โวลต์ ซึ่งจะช่วยลดภาระการทำงานของเครื่องยนต์ในช่วงออกตัว รวมถึงยังช่วยลดการสั่นสะเทือนในจังหวะที่สตาร์ทเครื่องยนต์ และยังช่วยลดการปล่อย CO2 ด้วยเช่นกัน ซึ่งปัจจุบันยังอยู่ระหว่างการสำรวจตลาด ก่อนที่จะมีแผนจำหน่ายจริงต่อไปครับ ส่วนรายละเอียดทั้งหมดที่เกี่ยวกับการทำตลาดของรถกระบะทั้ง 2 รุ่นในประเทศไทยนั้น หากมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร ทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ